ตัวอย่างถัดไปนะครับตัวอย่างที่ 12 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยังอยู่ในเทคนิคการอินทิเกรตโดยการ แทนค่าตัวแปร u นะครับ เปลี่ยนตัวแปร เราจะสังเกตครับตัวนี้ถ้าผมไปทำอย่างนี้นะครับ ถ้าผมไปพยายามจะเริ่มต้นโดยการเปลี่ยนตัวแปรเลยนะครับ ดูนะ มันจะเกิดปัญหายังไงนะครับ ผมไม่เคยเขียนในการเปลี่ยนตัวแปร เปลี่ยนตัวแปรไม่ถูกเลยเนาะให้ดูว่ามันเป็นยังไงดูนะครับ ตัวนี้ผมก็จะลองเปลี่ยนจาก dx เป็น d x กำลัง2แล้วก็ลบ 4x บวก8สังเกตนะครับผมเปลี่ยนตัวแปรตัวนี้ เปลี่ยนตัวแปรตัวนี้ปุ๊บ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บ diff ด้วยครับ มันก็จะได้เท่าไหร่ มันได้ 2x ได้ 2x แล้วก็ลบ4 2x ลบ4นะครับ เราจะสังเกตว่านะครับเนี่ยมันตัดกันไม่ออก ข้างบนมันเป็นบวก1แต่ข้างล่างมันเป็นลบ4มันตัดกันไม่ออกครับ แปลว่าวิธีการตัวเนี้ย ไม่ผิดครับ แต่ว่ามันไม่ผิดแต่ว่ามันทำต่อไม่ได้ ทำต่อไม่ได้ แปลว่าการเปลี่ยนตัวแปรของเราไม่เหมาะสมละโอเคครับเนี่ยเปลี่ยนตัวแปรไม่เหมาะสมมันก็จะออกมา มันทำอะไรไม่ถูก มันทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ค้างได้แค่นั้นโอเคครับ เพราะฉะนั้นวิธีการอย่างนี้ไม่ได้เรื่องละ ต้องเปลี่ยนใหม่ ผมก็มาเล็งไปที่ตัวส่วน ตัวส่วนตรงนี้ผมน่าจะทำกำลังสองสมบูรณ์ได้ ดูนะครับ น่าจะทำกำลังสองสมบูรณ์ได้ <coughs> นะครับ ลองดูนะครับว่าทำยังไง กำลังสองสมบูรณ์นะครับ ลืมหรือยังไม่รู้นะครับ ทำกำลังสองสมบูรณ์ ทำกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ข้อนี้จะยากหน่อยนะครับข้อนี้จะยากหน่อย ดูนะครับ x กำลังสองลบ 4x บวก8เท่ากับ x กำลังสองลบ 4x อย่างที่บอกครับกำลังสองสมบูรณ์มองที่นี่เอา2ไปหารสัมประสิทธิ์หน้ากำลัง1ได้เท่าไหร่ ได้ ลบ2นะครับก็บวกเข้าด้วยลบ2โทษกำลังสองบวกเข้าปุ๊บลบออก ลบออกด้วยลบ2กำลังสองนะครับตัวนี้ก็บวก8ของมัน โอเคนะครับไอ้นี่นะครับไอ้นี่3ตัวแรกตรงเนี้ย3ตัวแรกตรงเนี้ยนะครับกำลังสองสมบูรณ์ของมันก็คือ x เมื่อกี้เราได้ออกมาลบ2ใช่ไหมก็ x ลบ2ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะครับทั้งหมดกำลังสองตัวนี้ ข้างหลังครับข้างหลังก็ได้เท่าไหร่ครับ <coughs> ตัวนี้ยกกำลังสองก็ได้4ลบ4บวก8ลบ4บวก8ก็ได้บวก4โอเคเนาะซึ่งตัวนี้ก็ออกมาเท่ากับนะครับ x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็บวกด้วย2กำลังสองตัวเนี้ย โอเคนะก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้คราวนี้ครับ ตัวโจทย์ครับตัวโจทย์ <coughs> ทำยังไงกับตัวโจทย์ตัวนี้ดีนะครับก็ใช้วิธีการนี้ครับใช้วิธีการนี้ ผมก็พยายามนะครับแยกตัวนี้ออกมา ตัวโจทย์นะครับ ไอ้ x บวก x บวก1ส่วนด้วย ไอ้ x กำลัง2ลบ 4x บวก8ตัวนี้นะครับผมก็แยกออกมาเป็นอย่างนี้ แยกออกเป็น2ท่อนนะครับแยกออกเป็น2ท่อนท่อนหนึ่งให้อยู่ในรูปของ x x ลบ2กำลัง2บวก4โอเคนะครับ <coughs> เมื่อกี้นี้ที่ลองเปลี่ยนตัวแปรดูเราจะสังเกตว่าตัวนี้นะครับตอนเปลี่ยนตัวแปรเนาะที่ผม diff แล้วผมได้ที่ผมให้ตัวแปรเป็น x กำลังสองอ่ะ ตัวนี้นะครับ สมมติว่าผมเปลี่ยนตัวแปรเป็น x กำลังสองลบ 4x แล้วก็บวกด้วย8อ่ะเวลาผมต้อง diff มันปุ๊บผมได้ 2x ลบ4ซึ่ง 2x ลบ4ตัวนี้มันคือ2คูณกับ x ลบ2อ่ะคราวนี้ผมพยายามจะดึง x ลบ2ออกมาเพื่อให้มันตัดกันดูนะครับ ดูตัวนี้นะครับผมก็จะเขียนเป็น x ลบ2พอผมลบ2ผมต้องบวก2ถูกไหม แล้วก็บวก1ไอ้ตัวนี้ก็คือใส่บวกลบเข้าไปเหมือนเดิมครับคืออยากได้ลบ2ง่ายๆอยากได้ลบ2เนี่ย ลบ2บวก2มันคือ0ตัวนี้ไม่มีอะไร โอเคนะครับมันคือ0ครับตัวเนี้ย ก็ไม่มีอะไรก็ได้เป็น x บวก1เหมือนเดิมเลยครับข้างบน ตัวนี้ก็จะส่วนด้วย ตัวนี้ครับ x กำลัง2ลบ 4x แล้วบวก8ซึ่งมันคือนะครับมันคืออันแรกเลยคือมันคือ x ลบ2เห็นไหมส่วนด้วยผมแยกส่วนมาครับ x กำลัง2ลบ 4x บวก8อีกอันนึงก็คือบวกเท่าไหร่บวก3ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 4x บวก8โอเคนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้โจทย์ของผมเนี่ยออกมา2ก้อน โจทย์เดิมเลยนะครับโจทย์ดั้งเดิมเลยออกมา2ก้อน ออกมาเป็นก้อนแรกก็คือตัวนี้อันหนึ่ง ก้อนที่1และอันนี้ก็ก้อนที่2ครับก้อนที่2เพราะฉะนั้นเวลา integrate ครับเวลา integrate x บวก1ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 4x บวก8 dx มันก็จะเท่ากับการ integrate 2ก้อนนี้เลยก็คือ x ลบ2ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 4x บวก8กับบวกด้วย3ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 4x บวก8 dx โอเคนะครับซึ่งมันก็คือการ integrate 2ก้อน ก็คือ integrate x ลบ2ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 4x บวก8แล้วก็ dx ก้อนนี้อันหนึ่ง กับบวกด้วยดึง3มาข้างนอก integrate dx ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 4x บวก8โอเคครับออกมาเป็น2ก้อนทีนี้ถามว่าทำไมต้องเป็น2ก้อนก็เพราะว่า มัน integrate ไม่ออกโอเคครับมัน integrate ไม่ออก มันก็เลยจำเป็นต้องเนี่ยแยกออกมาเป็น2วิธีการดูนะครับตัวแปร u เหมือนกันแต่ว่านะครับดูก้อนแรกนะครับดูก้อนแรก ก้อนแรกจะออกเป็น integrate x ลบ2ตัวนี้นะครับ แล้ว d ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น dx กำลัง2ลบ 4x บวก8เนี่ยผมเปลี่ยนตัวแปรนะครับเห็นไหมก้อนนี้ เปลี่ยนเป็นตัวนี้เดี๋ยวจะ diff ทีหลังนะครับตัวนี้ก็เป็น x กำลัง2ลบ 4x บวก8เหมือนเดิม ใส่วงเล็บนิดนึงครับพอผม diff ตัวนี้ปุ๊บได้เท่าไหร่ครับ ได้ 2x ลบ4ซึ่งไอ้ 2x ลบ4ตัวเนี้ยมันคืออะไรมันคือ2คูณกับ x ลบ2นะครับมันก็จะตัดกับตัวบนได้ เพราะไอ้ตัว 2x ลบ4ตัวนี้นะครับ 2x ลบ4ลืมเขียนวงเล็บนะครับ ไอตัว 2x ลบ4ตัวเนี้ยผมก็จะเขียนเป็น2คูณกับ x ลบ2ไปเลย เขียนครับเนี่ย diff เสร็จปุ๊บก็คือ2คูณกับ x ลบ2ตัวนี้เกิดจากการเปลี่ยนตัวแปรและ diff มันนะครับเนี่ยตัวเนี้ย พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บมันก็ตัดทอนตัวนี้ได้ ตัวเนี้ยมันตัดทิ้งตัดทิ้ง ครับสำหรับก้อนนี้ทำก้อนนี้ก่อนแล้วกันครับมันก็จะเท่ากับมองสภาพมันจะเหลือแค่ integrate d อะไรครับ du ส่วนด้วยอะไร ดึง2ออกมาเนาะผมทำก้อนหน้าก่อนนะครับ1ส่วน2ดึงออกมามันจะ integrate du ส่วนด้วย u ซึ่งตัวนี้จะออกมาเท่ากับนะครับ1ส่วน2ตามสูตรครับตัวนี้จะออกมาเป็น ln ของ u ln ของ u นะครับซึ่งตัวนี้จะเท่ากับ เศษ1ส่วน2 ln ของอะไรครับ x กำลัง2ลบ 4x บวก8เนี่ยครับตัวนี้แล้วเดี๋ยวบวก c ทีหลังคราวนี้มาดูก้อนหลังครับ ก้อนหลังนะครับบวกด้วยตัวนี้ผมทำก้อนหลังนะครับ3 integrate ครับตัวนี้ d ตัวนี้ครับ dx ตัวนี้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับที่เราทำกำลังสองสมบูรณ์ไว้ครับ มันคือ x มันคือ x อะไรครับกำลังสองสมบูรณ์อยู่ตรงไหนวะตรงนี้ครับมันคืออยู่นี่นี่ มันคือ x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็บวกด้วย2กำลังสอง โอเคนะครับมันก็คือบวกด้วย3นะครับจะเปลี่ยนตัวแปรเหมือนเดิมนะครับ integrate นะครับตัวนี้ก็ integrate d ผมเปลี่ยนตัวแปรเป็น x ลบ2ทั้งหมดกำลังสอง เปลี่ยนตัวแปรนะครับ มันเหมือนทำโจทย์2ข้อในข้อเดียวนะครับตัวนี้ก็ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย นะครับ ส่วนด้วย x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็บวกด้วย2กำลังสองเปลี่ยนตัวแปรเสร็จปุ๊บอย่าลืม diff นะครับ เนี่ยท่อนนี้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมผมต้องใส่วงเล็บตรงนี้ แล้วผมก็คูณด้วย diff x ลบ2มันได้1ซึ่งสุดท้ายไม่เขียนก็ได้ เพราะมันเป็น1โอเคนะครับผมก็เลยไม่เขียนนะผมลบทิ้งนะครับตรงนี้ ตอนนี้นะครับตอนนี้ผม diff ตัวนี้ออกมาเป็น1ซึ่งพอมันเป็น1ปุ๊บผมก็เลยไม่เขียนผมก็เลยลบทิ้งมันจะได้ไม่เกะกะ โอเคครับสุดท้ายก็ก้อนนี้มันออกมาเป็นอะไรครับ มันออกเป็นบวกด้วยสูตรนะครับ3 integrate อะไรเนี่ย du ส่วนด้วย u กำลัง2บวก2กำลัง2ผมก็ต้องไปมองที่สูตรอะไรครับมองไปที่สูตร ที่เกี่ยวข้องกับ u กำลัง2บวก a กำลัง2ซึ่งมันออกมาเป็น arctan ใช่ไหม arctan ใช่ป่ะครับได้ arctan นะ มันได้สูตรตัวนี้ครับสูตรดูสูตรนี้นะครับ integrate อะไร integrate du ส่วนด้วย u กำลัง2บวก a กำลัง2อ่ะมันเท่ากับ1ส่วน a arctan อะไรครับ arctan u ส่วน a arctan u ส่วน a โอเคนะครับตอนนี้ u เราคือ x ตอนนี้เราคือ u เราคืออะไร u เราคือ x ลบ2นะครับตัวนี้ เนี่ย u เราคือ x ลบ2เพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาเท่ากับ บวกด้วย 3ส่วน1ส่วน2นะครับ ส่วน a ก็คือ2 arc tan arc tan arc tan อะไร arc tan u u ก็คือ x ลบ2แล้วก็ส่วนด้วย a คือส่วน2นะครับสุดท้ายก็บวกด้วย4อย่างเงี้ย โอเคนะครับข้อนี้ปัญหาเกิดอยู่ที่ว่าอะไรปัญหาเกิดอยู่ที่ว่าเฮ้ยมันต้องมีตั้ง2ท่อนนะคือไปทำเลยมันไม่ออก มันกลายเป็นว่าเฮ้ยต้องแยกโจทย์ออกมาเป็นกลายเป็น2โจทย์นะครับเนี่ยกลายเป็น2โจทย์เลย2โจทย์นะครับ ผมเขียนตัวนี้เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับออกมาเป็น2โจทย์เนี่ย3 integrate ตัวนี้นะครับ dx x กำลัง2ลบ 4x แล้วก็บวก8ออกเป็น2โจทย์นะครับคือทั้ง2โจทย์ล้วนแล้วแต่อะไรล้วนแล้วแต่ใช้เทคนิคในการเปลี่ยนตัวแปรทั้งสิ้นแต่ว่าเปลี่ยนตัวแปร u คนละตัวกันข้อนี้เปลี่ยนเป็น x เอา u มองเป็น x กำลัง2ลบ 4x บวก8เพราะว่าเปลี่ยนอย่างนี้ปุ๊บมันตัดกันได้พอดี โอเคไหมข้อนี้นะครับข้อนี้เปลี่ยนตัวแปร u เป็น x ลบ2ฝั่งนี้นะครับอีกก้อนหนึ่งอ่ะเปลี่ยนเป็น x ลบ2พอเปลี่ยนเป็น x ลบ2ปุ๊บมันเข้าสูตร เนี่ยมันเข้าสูตรที่ตอบเป็น arc tan โอเคนะครับก็แค่นี้ครับลักษณะนี้ ข้อนี้จะถือว่าเป็นข้อยากนะครับ มีซ่อนอยู่ทั้ง2อันด้วยกันนะครับ2ตอน